ถึงแล้วแม่สลองปีนี้นะครับแม่สลองเทรลปีนี้ เรามาเจอกับผู้จัดพอดีพี่อานะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้เป็นไงบ้างพี่มีอะไรพิเศษไหม
อากาศเย็นสุด
อากาศดี
ปีครับ
โอเค แล้ว route มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
35เป็น route ที่ลงตัวเพราะ reroute ครับ
โอเค
วิวสวยเยอะวิวตามระยะแล้ววิวเยอะสุดครับ
เย่
ดีสุด
โอเค เดี๋ยวไป enjoy race กันนะครับผม
ครับ
ไปไหนละ ยังไงเนี่ยมานี่ดิมานี่อันนี้ยังไงลงอะไรน้ำ
ใครชอบใจส่งเสียงปรบมือ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้มาลากพี่เอ็ม
ฮะ
วันนี้จะมาลากพี่เอ็ม
โอ้ช่างกล้าช่างกล้า
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่จบนะเดี๋ยวน้ำลาก
เย็นนี้หมูกระทะเด้อไอ้หนู
เหลือไว้ด้วยนะ
นี่แก๊งอังคารเช้านะครับ แก๊งอังคารเช้าแก๊งอังคารเช้า
อดกินเลยไม่ได้ครัวซอง
เอาปะโถ
กินครัวซองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับไปนอนแล้วค่ะ
อ้าวใช่แล้ว ง่วงแล้ว
นี่ก็มา
บี
ยับเลย
ครับดึงไม้ออกมาเลยดึงไม้มาเลย โอ้ย มันไส้คนมีความสุข พี่ปุยเป็นไงพี่ปุยพร้อมไหม พี่ปุยพร้อมไหม ฮะพร้อมมากเลยค่ะโอเค โอ้โหตัวเบาเลยไม่ค่อยมีอะไรเลย
เข้าวงเต้นเป็นทุกคน
นี่เต็มหลัง
จะเต้นดีกว่าแม่ๆด้วย
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราจะปล่อย สวัสดีครับโอ้โหพ่องาน มีเซอร์ไพรส์อีกไหมเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อีกไหมเนี่ย
ไม่มี
นั่นแหละอย่านะอย่าให้คนเขาแจกรวยกันนะ
ไอ้นิว
โอเค
ไม่ต้องไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ต้องพกก็ได้ไม่ต้องก็ได้
เตรียมตัวให้เรียบร้อยเราไม่เน้นวิ่งเราเน้นเต้นนะ
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ
เดี๋ยว อะไรยังไม่ถึง1 นาทีเลยเต้นให้ครบก่อน
นี่พี่หนุ่มพี่อ้อยของเรานะฮะทุกคนทีมนี้พร้อมนะครับทีมนี้พร้อมหมด
กว่าจะครบรอบนะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงฮะพอเดินหน้า39
ยังไงมึงยังไงมึง
แม่ดึง
มึงนี่เดี๋ยวก่อน
วิ่งเข้าไป
มึงแต่งตัวเนี่ยมึงจะไป CCC เหรอ
ไหนไปก็ได้เร็ว
ฮะ
ผมคนยุโรป
ฮะจะ CCC เหรอ
หนึ่งวงหนึ่งวงมา
ถามหญิงถามหญิงหญิงพร้อมไหมครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกโอเค
เจอ35
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาวงในหน่อย
เป็นไงบอสมาลงกับเราใช่ไหม
เลย
โอเคไปด้วยกัน เอาให้ถูกจังหวะถูกจังหวะเอาให้ถูกจังหวะเอาให้ถูกจังหวะนิดนึง อ้าวพี่ <laughs> เด็กๆแม่งตกกิจกรรมเข้าจังหวะแน่เลย ลีลาเคยเรียนไหมเนี่ยฮะ ลีลาเคยเรียนเปล่า
มีจังหวะเป็นของตัวเอง
<laughs> บรรยากาศระหว่างที่เราจะปล่อยตัวนะครับผม
35 กิโลเมตรครับ
35ครับไงพี่
พร้อมได้แล้วครับ
พร้อมสบาย
มาเลยมาเลยมาเลย
เปิดตัวงานแรกครับ35
เต้นอีกสักนิดนึง เดี๋ยว
เดี๋ยวหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
พร้อมนะ
เหยียบอีกโอ้ยตาย
สัก5 คน
สีขาวด้วยตามผมมา เฟิร์ส
พร้อมไหมคะ
ตอนนี้ยังสภาพนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราจะไปเรื่อยๆ ทางสวยทางสวย
ปีน
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สมาเฟิร์สถ้าจะทำงี้กับพี่ มัน tempting มาก เดี๋ยวพี่จะตามเฟิร์สไป ไง สบาย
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 อากาศดีมาก
สบายอากาศดี ลงเป็น single track ละช้าๆละ
แค่วิ่งตอนเจอกล้องก็เหนื่อยแล้ว
ไป นี่เรามาถึงจุดไฮไลท์นะครับ คือทะเลหมอก นี่เราเพิ่งเดินมาได้แค่ประมาณแบบ4 โลกว่า นี่ วิว100 ล้านครับ ฮะไอ้หนูไอ้หนูมาดูวิวหนู
สวย ไปลงได้แล้วเห็นอันนี้ก็พอแล้วลงกลับกันเถอะ
วิว100 ล้านครับวิวนี้ โอ้โหตัดมาติดๆไว้ วันนี้ อ้าวเฮ้ย มาแล้ว
พี่เอ็มจะทิ้งไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปตามไล่ล่าไอบีและฮอละ
ไปเลย
เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้หมูกระทะ
เหลือไว้ให้ด้วยนะ
โอเค <laughs> bye bye
ขอบคุณนะพี่เอ็ม
ครับ เราจะไปตามไล่ล่าไอ้ ข้างหน้าต่อนะ หลังจากเรา เดินมาสักพัก โอเค ขึ้นยาวๆช่วงนี้ ไปตามไป ตามไปตามไป ไป ข้ามัน แหมมันจริงๆ แล้วเราก็ตามมาทัน ปุยฝ้ายนะครับ พี่ปุยเราอยู่ข้างหน้า
10 โล2 ชั่วโมง 30 โล 6 ชั่วโมง
เกิน เฮ้ยมึงปล่อยให้ไอ้ฮอนี่จบก่อนไม่ได้นะเว้ย เสียชื่อนะเว้ยเฮ้ย
งานของครูด้วย
นี่เราก็จบมาทองมาราธอนกันมาเยอะแล้วนะ ไม่ได้นะไอ้หนู ตอนนี้เรากำลังจะดันโอ๊ตครับตัวเต็งถ้วยนะครับ ตัวเต็งถ้วย
ไม่เปียกด้วย
อันนี้โลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย17 18แล้วโอ้ยนิดเดียว
มุกลน
นิดเดียว สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
เอาไม่อย่าไม่เหนื่อยสิ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ช่วย จิตวิทยาสเปรย์มา
แก๊งอังคารเช้าฮะ
สบายฮะ
สบาย
นอนอยู่บ้านสบายกว่า
มีทั้งอะโวคาโดปั่นโอวัลตินปั่นผลไม้ซาลาเปาข้าวเหนียว เฮ้ยซาลาเปานี่จะบอกอร่อยโคตรๆอร่อยจริง อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมาก
ซาลาเปาเมลอน
ทำไมเรามาเจอแบบนี้ตรงนี้เพราะอะไร
เพราะว่า DNF แล้ว
นี่แล้ว หลงทางนะฮะวิ่งเร็วจัด
เองค่ะ
วิ่งเร็วจัดก็เนี่ยจะชวนไปต่อด้วยกันเนี่ยอีก10 กว่าโล
ไปต่อนะ ไปกับพี่เอ็มเลยค่ะ ดีนะคะ
ตอนนี้เราก็ มาถึงพระธาตุแล้วตอนนี้ถึงพระธาตุแล้วนะครับ เราอยู่โลที่25 26โลเนี่ยเป็นพระธาตุละ ซึ่งเป็นรูทใหม่ ของปีนี้ ระยะ35เพราะว่าถ้ามาพระธาตุเนี่ยต้องเป็นระยะ60ของปีที่แล้วนะครับ สวยงาม ที่เหลือก็หลังจากพระธาตุไปแล้วก็จะหนังชีวิตนะฮะ น่าจะ ถ้ามันคือรูทเดียวกับ60นะ น่าจะอาจจะต้องผ่านสุสาน ตอนนี้เราก็ โลที่เท่าไหร่วะ26ละนิดเดียวก็ถึงละ แต่ว่ามันจะเป็นรูท เลาะข้างพระธาตุ ซึ่งมันเป็นรูทของ65ไอ้60นะฮะ นี่ข้างหลังเราก็จะมี ลิซ่า มีพี่ตุ้ย ก็หลังจากเรา เดินทะลุเขามา ขึ้นถนนอีกแล้ว ไม่ชอบเลยทาง ให้มาต่อยทางถนน ถ้าเป็นเทรลก็แบบดีกว่าปะ อันนี้ก็อีก ประมาณโลที่นี่ก็ถึงเส้นชัยละ เวลานี้ก็5 ชั่วโมงครึ่ง แต่ก็ปีนี้รูทง่ายกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่35ก็มี ขึ้นแบบ รู้สึกว่าชันกว่านี้ ปีนี้ค่อนข้างสบายกว่า เดี๋ยวไปเจอกันตอนใกล้ๆเส้น นี่คือจุดฟินิชของเรานะฮะ เมื่อกี้ลืมถ่าย เย้ เดี๋ยวมาคุยกับผู้จัดดีกว่า ปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพี่
ไม่มี
แล้วปีหน้าได้ข่าวมีระยะพิเศษใช่ไหมฮะ
มีของดีปีหน้า
มีของดีปีหน้าโอเคเดี๋ยวปีหน้าจะไปขายทัวร์
รอพบกัน
รอพบกันปีหน้า
สมัครพรุ่งนี้ อุ้ย
คุณเอ็มสมัครเลยไหม
เดี๋ยวจะขายทัวร์พี่อาปีหน้ามีอะไรพี่
นั่นน่ะสิครับ
มีอะไรพิเศษ
คลาสสิกอะไรนะ
คลาสสิก
ระยะเท่ากับปีแรกของแม่สลอง
เย่
ครับ 52 โลนะ
โอเค
นี่เริ่มไม่พิเศษละเฉลยหมดเลย
เดี๋ยวเริ่มขายทัวร์เดี๋ยวเริ่มขายทัวร์
ปีหน้ามาไหมครับคุณเอ็ม110
ฮะไม่ใช่ละ
เอาเหรอครับ
อยากได้อะไรขอให้บอก
ขายทัวร์
คุณเอ็มไม่ลงเลยไม่ใช่เหรอปีหน้า